สวัสดีค่ะ พบกับแอมมี่มีมาโชว์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะแอมมี่จะมา unbox นะคะ น้อง Molly X กับ instinctoy นะคะ หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ แอมก็สั่งมาจาก Aliexpress นะคะ กล่องก็จะเย็นๆนิดนึงนี่ อันนี้คือกล่องบุบนะคะ มาจากขนส่งเลย ถ้าใครที่เคยดูคลิปแอมนะคะ ครั้งก่อนที่แอมแกะกล่องสุ่มไปนะคะ คือน้อง molly แต่วันนี้น้องมาเป็นตัวใหญ่เลยค่ะ หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ จุดเด่นหลักๆของ PopMart เลยนะคะ ก็คือแพ็กเกจค่ะ แพ็กเกจเขาจะแบบสวยอะแพ็กเกจมาแบบอย่างดีแล้วก็สวยงาม แต่ครั้งนี้คือ ด้วยขนส่งอะเนาะ Aliexpress อะค่ะ มันก็จะแบบกล่องเกิ่งมันก็อาจจะบุบบ้างเยินบ้างนิดหน่อยนะคะ อันนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะคะว่า PopMart เนาะ แล้วก็ collaborate กับ instinctoy นะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีสติกเกอร์ที่เป็นสีเงินเงินลุงๆนะคะ อยู่สามอัน แล้วก็จะมีพวกบาร์โค้ด คิว อาร์ code แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะ เปิดกล่องออกมานะคะ ใช่ดี อันนี้คืออะไรอ่ะ มีภาษาจีนด้วย เราโดนแล้ว อะไรอ่ะ ของเก่าเหรอ นี่คืออะไรไม่รู้ว่าทำไมอยู่ในกล่องอ่ะ มันไม่ปกติเลยอ่ะ คือมันอยู่ในกล่องแบบเนี้ยมาเมื่อกี้เนี้ย ซึ่งอันนี้มันซีล มันซีลพลาสติกครบนะเมื่อกี้นี้ อ่ะโอเคค่ะ ช่างมันเดี๋ยวก่อน เรามาดูน้องกันนะคะ เฮ้ย เดี๋ยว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 ทีละอย่าง อันนี้คือมงค่ะ ดูมงน้อง แล้วก็ตัวน้อง อันนี้คือน้องมาในผมสีม่วงนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ ที่ใส่ที่หัวนะ นี่ โอเค โอเคค่ะ จุดเด่นของน้องนะคะ ก็คือลูกตาเนี่ยจะสามารถขยับได้นะคะ แล้วก็จะมีที่ใส่หัวนะคะ มีสองอันก็คือจะเป็นมงกุฎแล้วก็เป็น เป็นแบบ หนามๆแหลมๆอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถใส่เปลี่ยนได้สองแบบแบบนี้ นี่ ก็ จริงๆ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น้องก็น่ารักนะคะ น่ารักมาก คือแอมชอบ molly ตั้งแต่ตอนที่แกะกล่องสุ่มมาแล้ว แต่ทีนี้พอเห็นตัวใหญ่อะก็เลยแบบรีบกดสั่งมาเลย ค่ะ หลังจากที่แอมดูน้องนะคะ ก็มันก็เอ่อมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ ที่เห็นชัดๆเลยคือหนึ่งคือสกปรก สกปรกแล้วก็แบบ มีตำหนิอะค่ะ มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆทั้งทั้งสามชิ้นเลย อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อกี้เนาะตอนต้นคลิปที่แอม unbox อะแอมก็เจออีเจ้ากระดาษแผ่นนี้อยู่ในกล่อง ก็ตกใจมากเพราะว่าที่แรกคิดว่า เออมันจะผิดพลาดยังไงได้เนอะคือกล่องมันก็ปิดมันก็ซีลแล้วมันเป็นของมือหนึ่งแล้วมันเกิดความผิดพลาดตรงไหนนะคะ ก็เลย คาใจค่ะ ก็เลยลองเอา Google Translate แปลดู และสรุปพอแปลออกมาก็คือแจ็คพอตแตก สรุปอันนี้มันเหมือนเป็นใบ complain ที่เขา เออชี้แจงรายละเอียดนะคะ ว่ามันมีตำหนิอะไรบ้าง แล้วตำหนิที่เขาแจ้งมาพวกเนี้ย พอแอมลองมาดูแล้วอ่ะ มันคือตรงตามที่เขาแจ้งหมดเลยอ่ะ อันนี้มันคือเขาแบบแจ้งตำหนิมาไว้สี่ข้อ แล้วก็คือให้เหมือนแบบเหมือนส่งคืนส่งเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ สรุปก็คือเจ้าน้องตัวเนี้ยกล่องเนี้ยของเราคือแบบปุบปับรับโชคมากๆ คือน่าจะเป็นตัวที่เขาส่งไปเคลมนะคะ ส่งไปเปลี่ยน แล้วก็ไม่รู้เกิดการผิดพลาดทางไหนทำไมทาง POPMart ถึงส่งเจ้าตัวนี้มาให้เรานะคะ คือหนึ่งคือตาขยับไม่ได้ อันนี้คือลูกตาน้องขยับไม่ได้ทั้งสองข้าง แล้วก็ตำหนิรอยกาว ตำหนิรอยแบบ รอยแหว่งแหว่ง ตรงเม่นที่เขาจะบอกว่าตำหนิที่เม่นที่แหลมแหลมก็คือมีตามทุกอย่างที่เขาบอก รวมทั้งมงเนาะที่แปะสติกเกอร์ แล้วก็สีลอกนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นก็คือ จากที่จะมา unbox ก็ถือว่าเป็นคลิปเตือนภัยเลยแล้วกันค่ะว่า <laughs> เวลาที่เราสั่งของเนอะเนี่ย แอมสั่ง POPMart มาหลายชิ้นมากๆนะคะ ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่ก็ไม่ใช่เป็นเครื่องที่การันตีว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเนอะอย่างอันเนี้ยก็คือมันก็เกิดขึ้นแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวจะลองเมลไปดูนะคะ ลองแชทไปดูกับทาง AliExpress ที่แอมสั่งดูว่า จะ มีอะไรยังไงบ้างค่ะ ถ้าใครมีประสบการณ์กับ POPMart แบบนี้ก็ลองมาแชร์กันได้นะคะว่า เจอเหตุการณ์แบบนี้แอมควรจะทำยังไงดีอ่ะ ตอนนี้ก็งงๆมึนๆไปหมดแล้ว <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถือว่ามา unbox แล้วก็มาเตือนภัยเพื่อนๆนะคะเซอร์ไพรส์มากๆเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตยังไงเดี๋ยวแอมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปทำใจก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าจะมา unbox อะไรมารีวิวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ โอเค วันนี้ลา ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย